ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ต้นมอนสเตอร่านะ
ค่ะ
ดาราศิลปินหลายคนเนี่ยไปปลูกกันนะครับแล้วก็เป็นที่ฮอตฮิตมากๆทีนี้ถามว่าปลูกอย่างไรจะเพาะพันธุ์อย่างไรแล้วจะเอาไปขายต่อได้ไหมติดตามเรื่องนี้กับพี่ท็อปธรรมิกโชติช่วงครับ
หลังจากยาย่าอุรัสยาสเปอร์บันนำทีมดาราดังลงถ่ายภาพคู่กับต้นไม้สวยๆในอินสตาแกรมที่ปลูกเพื่อสร้างอากาศบริสุทธิ์ในช่วงอยู่บ้านสู้โควิด -19 ทำให้กระแสความนิยมการปลูกต้นไม้ในบ้านโด่งดังชั่วข้ามคืนในจำนวนนี้มีต้นมอนสเตอร่าและฟิโลเดนดรอนใบเลื่อยสายพันธุ์ด่างรวมอยู่ด้วย คุณมนตรีเสือน้อยเจ้าของสวนลุงช้อยที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีแนะนำว่าไม้เลื้อยทั้งสองชนิดต้นแม่มีราคาตั้งแต่500 บาทไปจนถึง 2,500 บาท สามารถขยายพันธุ์ด้วยการชำยอดโดยรื้อเครื่องปลูกออกเล็กน้อยแล้วตัดยอดให้มีรากติดมาพร้อมใบอย่างน้อย3ใบทาแผลด้วยปูนแดงกันเน่า ชำลงในกระถางขนาด6นิ้วใส่กาบมะพร้าวสับละเอียดที่แช่น้ำไว้จนอิ่ม1คืนลงไป แล้วนำใส่ถุงอบทิ้งไว้ในที่ร่มรำไรประมาณ1เดือนรากก็จะเดินดีนำออกมาจากถุงได้
ครับก็แนะนำให้เข้ากลุ่มจะดีกว่าครับเพราะว่า เพื่อนเราอาจจะมีแค่300หรือ400แต่ในกลุ่มมีคนเป็นพันเป็นหมื่นก็โอกาสมองเห็นโอกาสในการขายก็จะมากขึ้นครับ
ครับผมแล้วถ้าเกิดเป็นเฟซบุ๊กของตัวเองเนี่ยสามารถโพสต์ได้ไหมครับตรงนี้
โพสต์ได้ครับเพราะว่าสินค้าตัวเนี้ยเป็นที่ต้องการของตลาดมากในช่วงนี้นะครับ
คือกระแสกำลังมา
กระแสแรงมากครับ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีพื้นที่หน้าบ้านนะครับมันสามารถขายได้ไหมครับตรงนี้
หน้าบ้านก็ขายได้ครับถ้าเอาไปตั้งคนเขาเห็นก็เข้ามาแวะถามได้ครับ
อ๋อตลาดนัดเหรอครับ
ได้ครับตลาดนัดก็ได้ครับช่วงนี้ กระแสดีๆมากเลยครับ
ก็ช่วยได้มากเลยนะครับ
ครับผม
ครับสำหรับมือใหม่นะครับการเลี้ยงนะครับอาจจะแบบทำขายหรือว่าจะเลี้ยงแบบที่บ้านนะครับอาจจะไม่ค่อยเข้าใจวิธีการเลี้ยงแนะนำสั้นๆสักนิดหนึ่งครับว่าต้องระวังอะไรบ้างครับ
ก็เรื่องแสงนะครับ แสงก็คือแสงแดดรำไรนะครับถ้าเลี้ยงขายกันจริงๆพยายามอย่าเอาไปเลี้ยงในบ้านครับแสงจะไม่พอนะครับแล้วก็เรื่องการรดน้ำก็วันละครั้งครับบางคนบอก 2-3 วันครั้งน้ำก็จะไม่พอนะครับจะขาดน้ำ
ชำติดแล้วก็นำไปลงกระถางขนาด8นิ้วโดยใช้กาบมะพร้าวสับละเอียดแช่น้ำเป็นวัสดุปลูกแล้วใส่ปุ๋ยละลายช้าไว้ก้นกระถาง รอให้ตั้งตัวได้สัก1สัปดาห์ก็สามารถนำไปขายได้ ส่วนตอที่เหลืออีก 3-4 เดือนก็จะแตกยอดใหม่จนโตสามารถตัดชำได้อีก การดูแลก็เลี้ยงในที่แสง 40% ให้น้ำแค่วันละครั้งเท่านั้น ต้นมอนสเตอร่าขนาดกระถาง 8 นิ้ว ขายได้ต้นละ 250-300 บาท แต่หากเป็นชนิดใบด่างก็จะขายได้ถึงต้นละ 2,000-2,500 บาท ส่วนต้นฟิโลเดนดรอนใบเลื่อยด่างก็จะขายได้ต้นละ 300-500 บาท ส่วนสีทองจะขายได้ราคาต้นละ 1,000-1,500 บาท น่าปลูกไว้ในบ้านเป็นอาชีพเสริมครับ
นี่โด่งดังเลยเจ้าต้นนี้นี่
ใช่ค่ะเห็นว่าตอนนี้ราคาพุ่งปรี๊ดมากๆเลย
ครับ
ผมจัดทีบ้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวัน 31 จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง กับข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ